สวัสดีครับ อันนี้ เป็นเช้าที่สดใสนะครับ ดูจากสภาพอากาศแล้ว เมื่อคืนก็มีอากาศหนาวน้ำค้างตกเยอะนะครับ วันนี้ดูแล้ว แสงอาจจะเจิดจ้า แล้วก็ร้อนมากๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจอย่างดีนะครับ วันนี้ผมจะ พามาดู ดอกทุเรียนนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ มาดูดอกทุเรียนแล้วก็ ชื่นใจนะครับ ดูครับ ตอนนี้ เป็นระยะของดอกทุเรียนคือระยะ มะเขือพวงนะครับ มะเขือพวง ระยะนี้นะครับ ก็เหลืออีก ไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็ จะมี ดอกบานให้ได้ชมกันครับ นี่ครับ พามาชมดอกทุเรียนครับ ทุเรียนต้นนี้อายุสี่ปีนะครับ ออกดอกได้ สวยครับ พามาดู ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ก็ เริ่มมี ตาดอกมาให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่ชัดเจนนะครับ อ่า นี่นะครับ ครับ ก็เริ่มให้น้ำกันแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่ ค่อนข้างแล้งจัดแล้วนะครับ ภาคใต้นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือ ดอกทุเรียนนะครับ ระยะไข่ปลานะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ต้นใหญ่ อยู่เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วก็ เป็นไม่ดกนะครับ ปีที่แล้วสภาพอากาศฝนตก ชุกนะครับ ทำให้ดอกทุเรียน ก็ออกกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มา แนะนำติชมและคอมเมนต์ พูดคุยกันต่างๆนะครับ ครับวันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆก็ ขอจากลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีตลอดวันครับสวัสดีครับ